เพื่อความปลอดภัยของคนให้ เฮาเลยให้ยามเว็น
อันนี้อาหารให้จักโต
ปกติเฮาสิให้เทื่อละสองโต
นี่ครับการให้อาหารตะขาบพี่น้อง ให้จิ้งหรีดจิ้งหลอพี่น้อง เขาสิกิน เขาสิไล่คุบกินเลยสิ
แม่น
นี่ครับการให้อาหารนี่แหละ เขาเริ่มแล้วครับพี่น้อง นี่คือการให้อาหารตะขาบ จิ้งหรีดจิ้งหลอ เบิ่งพี่น้อง ต่อไปเขาสิ นี่ครับ อันนี้คือให้จิ้งหรีดไปสองตัวพี่น้อง
คือเป็นภาพสวยๆ อยู่เดียว
แม่น
ไอ้แจ้วบอกใช่ไหม อันที่ว่าน็อก ถ้าแม่นน็อกมาจังซี่แม่จ๋า ให้น็อกแบบใดแบบใด บอกให้ลูกค้าค่ะ มันสิมา
ต้องเอาในโพสต์ให้เพิ่นเบิ่ง
กินแล้วบ่แต้วนี่
กินแล้วนะมันกอดแล้วแม่นบ่
โอ้ แม่น กอดแล้วพี่น้อง นี่ครับ
แม่น มันกินแล้ว
นี่คือการกินเหยื่อของตะขาบพี่น้อง เบิ่งไว้นี่พี่น้อง
เขาสิบ่กินบึบๆ เขาจะค่อย
แม่น กิน เขาสิกอด กอดเหยื่อเขาก็กิน คุบ อันดับแรกคุบก่อน คุบแล้วเขาก็กอดกินเลย อีหลีจ้ะเนี่ย โอ้ ของแปลกพี่น้อง
ไหนเดี๋ยวให้ถามเจ้าเด้อ เดี๋ยวค่อยเจ้า
สุดยอดพี่น้อง แม่นบ่เจ๊แต๋ว
แม่นค่ะ แม่น
โอเค พิกัดก็อยู่บ้านสังแก้วพี่น้อง มาเด้อ เบิ่งนำกันของแปลกจากเจ๊แต๋ว